ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดแก๊สเรียบร้อยนะครับ เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Tonkaizen นะครับผม ก็วันนี้ก็จะนำเสนอเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำ นะครับ ก็ทำการ ตัดหัวแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผสมที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมี ข่าตะไคร้นะครับ รากผักชี หอมแดงใบมะกรูดนะครับ แล้วก็เราจะใส่เห็ดลงมาด้วยนะครับวันนี้จะเป็นแล้วก็จะมีผักชีนะครับ เป็นผักชีแล้วก็เป็นผักชีฝรั่งนะครับ หั่นแล้วนะครับ รวมกัน มีพริกแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะ คั่วนะครับ นี่พริกแดงจินดานะครับ ปกติต้องใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ วันนี้ไม่มีก็เลยใช้เป็นพริกแดงจินดานะครับวันนี้ตำไว้ผสมนะครับ แล้วก็มีพริกเผานะครับ นมคาร์เนชั่น นี่ก็จะเป็น น้ำมะนาวนะครับ ก็คือเป็นมะนาวที่ผม บีบคั้นจากลูกนะครับ แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะครับ เพื่อเป็นการเก็บรักษานะครับ อยู่ได้นานนะครับ ก็เพื่อนๆลองมาใช้ได้นะครับเทคนิคนี้นะครับ ก็วัตถุดิบก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ เราจะทำการคั่วพริกก่อนนะครับพริกแห้งนะครับ ไฟอ่อนนะครับ คั่วไปเลย ตอนนี้ก็คั่วจนได้ที่นะครับ ก็ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะตำพริกก่อนนะครับ ตำแค่พอทุบๆให้มันแตกนะครับ เพราะว่าเราไว้แค่ปรุงนะครับ ตำแค่พอมันแตกนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ก็นำพริกแห้งลงไปผสมนะครับ ก็ ตำเหมือนเดิมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เอาไว้ปรุงนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เตรียมตั้งน้ำได้เลย นะครับ นี่ก็ เตรียมใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งนะครับหม้อก็อยู่ที่แล้วแต่ปริมาณกุ้งนะครับ ก็ตั้งไฟให้เดือดเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่รากผักชีทุบลงไปนะครับ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่าหั่นแล้วนะครับ ทุกอย่างหั่นแล้วก็ทุบนะครับ ประมาณนี้ใส่ลงไปเลย นะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ ใส่ลงไปเลย รอให้น้ำเดือดอีกสักนิดนะครับ ใส่เห็ดลงมาเลยนะครับ ว้าวว้าว รอน้ำเดือดนะครับตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ก็ น้ำกุ้งที่เราทำแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับ ไม่ต้องคนนะครับใส่ลงไปอย่างเดียว ผมเอาก้างมาด้วยนะเพื่อให้มันดูเป็นสีสันนะครับ ผมจะเขี่ยมันลงอย่างเดียว นี่ กดแค่มันจมนะครับห้ามคนนะครับ โอเครอให้น้ำเดือดนะครับ ตอนนี้กุ้งก็เริ่มเดือดนะครับกุ้งสุกนะครับก็ใส่พริกเผาลงไปนะครับ สัก2 ช้อนนะครับอันนี้ก็ตามความชอบ มันติดน้ำมันมันไปด้วยนิดนึงนะครับ อันนี้คนได้นะครับอันนี้ คือใส่พริกเผาลงไปแล้ว เติมหน่อยเมื่อกี้ไม่เต็มช้อน ข้นๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็คนพริกเผาให้มัน ละลายเข้ากันนะครับ โอ้ กุ้งมัน ล้นหม้อ ครับออกมาเข้ากันแล้วนะครับ เสร็จแล้วเติมน้ำปลานะครับ อย่าเพิ่งเยอะมากนะครับก็ประมาณนี้ ของผมก็ประมาณนี้เนาะ ครับแล้วคน แล้วก็ชิมดูก่อนนะครับให้ความเค็มที่โอเคก่อนนะครับที่ตามความชอบนะครับอย่าให้เค็มมากนะครับ ชิมดูนะครับ เมื่อชิมรสเค็มได้ที่นะครับก็ ใส่ใบมะกรูดลงไป นะครับ แล้วก็ เติมด้วยน้ำมะนาวนะครับ ชิมดูนะครับ ได้ที่นะครับก็ใส่ นมคาร์เนชั่นลงไปนะครับ อันนี้ตามความชอบเลยนะครับ ชอบข้นแค่ไหนก็ใส่ประมาณนั้นนะครับ ดูดิ ดูครับ ดูสีน้ำไหมครับโอ้โหน่ากินมากเข้มข้นเลยทั้งมันกุ้งนะครับทั้งคาร์เนชั่นนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้นะครับก็ใส่พริกที่เราตำไว้นะครับตอนแรกลงไปเลยนะครับ ความเผ็ดก็แล้วแต่ความชอบนะครับ จะปรุงแค่พอดีก่อนก็แล้วแต่นะครับ ใส่ต้นหอมนะครับ ที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไปเลย ครับ อันนี้ ผักชียาว โอเคคนให้เข้ากันเลย ว้าวว้าว แซ่บมาก ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดแก๊สเรียบร้อยนะครับ เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ ดูดิโอ้โหหอมมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ชิมรสชาติแล้วก็ อร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันดีกว่า อันนี้ก็ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยนะครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ โอ้ดูดิครับน่าทานไหมครับ นี่นะครับ กุ้งตัวใหญ่นะครับ มันกุ้งลอยเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลย แซ่บๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ